ท่าอีหยังเนาะท่าอีหยังเนาะ <laughs> แกล้งแม่มาร์ค โอ้ย <laughs> พูดแน่พูดแน่ โอเค อ่ะ สองสี่อ่ะ นิ่งนิ่ง <laughs> แกล้งกันเลยพี่น้องแกล้งกันเลยเอ้ย น่ารักที่สุดอีหล่าเนี่ยนี่นั่น มาอยู่ซื่อๆแล้วพี่น้องตาดุกดิก เอ้ยเนาะ ที่ตนไม่มากเด้
นี่
<laughs> ด่ากันแล้ว
จะร้องทำไม
เออด่ากันแล้ว
ตีสิ อยู่ไหมนี่
อ่า ดุกดิกดุกดิกแกล้งกันแล้วพี่น้อง โอเคค่ะ แล้วรอดูนะคะ สวยน่ารักเหมือนเดิมค่ะ <laughs> กว่าจะเป็นอาอายได้แม่มาที่แบบว่าจับปูใส่กระด้ง
วันนี้คือที่สุด
วันนี้ดื้อสุดว่าสันว่าวันนี้ดื้อสุด
คนคิวหนูมองไม่แม่แล้วก็คนหนู
อาจมอาจมใส่แต่ผ้าอาจม
เห็นว่าคนคิวหนูมอง แม่ไม่เห็นคนไหนหนูเลย
พร้อมหรือยังล่ะ มาจะไม่มีปัญหาใช่ไหมคะใบมีดใบอะไร ในคลิปมันจะไม่มีอะไรปัญหาใช่ไหมคะมันมีใบมีดใบอะไร หนูก็เลยรีบดึงออก
อ๋อไม่มีไม่มีไม่มีค่ะจะตัดทิ้งเลย
หลับตาไว้นะคะเดี๋ยวขนตาจะเข้าตานะคะคนสวยของแม่ช่วยหลับ สักหนึ่งนาทีพอไม่ต้องเอาเยอะ ขอให้นิ่งนะคะ
ขอให้นิ่ง <laughs> สงบนิ่งหนึ่งนาที <laughs> ได้บ่เนาะได้
สงบนิ่งหนึ่งนาที เพื่อให้กำลังใจแม่หนึ่งนาทีแม่ขอนะคะ
อย่าขัดใจแม่นะเดี๋ยวแม่เบาหวานความดันขึ้นนะลูก
แม่ความดันขึ้นเนี่ยแม่จะเป็นลม
พอใจยัง คักแน่เกิดเป็นอาอายคักแน่
โอ้ยแต่สิเล่งโพดดอกกสิยาตาแม่แต่งบ้างงานไม่ต้องกสิตรวจกักโพด
คักอยู่
จุมานีตรวจ
แม่แม่ปัดขนคิ้วออกไม่หมดเลย
โอ้นั่นเห็นไหม
นั่นเห็นบ่
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
จัดแย่
เดี๋ยว
นั่งลงค่ะ
เดี๋ยว
นั่งค่ะ
เดี๋ยว ผมแพ้เหรอ
จับ จับปูใส่กระด้งอีหลีสู
พี่ก็ซื้อ
จับปูใส่กระด้งอีหลี
เดี๋ยว
ขาละ
<laughs> นี่ดอกไปไหว้พระดอก
กะลิบแดงด้วยกะลิบปั้ง
ใช่จะแต่งให้มันแล้ว